สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะผมก็จะพามาชมรถนะครับที่ขายดีที่สุดตลอดกาลนะครับในประเทศไทยเรานะครับ และก็เป็นรถนะครับที่ลูกค้านะครับถามหามากที่สุดนะครับ และก็เป็นรถนะครับที่เราหาได้เยอะที่สุดในย่านมินบุรีนี้แล้วนะครับ แล้วก็มีเข้ามาเรื่อยๆตลอดนะครับ ใครที่สนใจนะครับ Toyota Altis นะครับห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนเหมือนเดิมนะครับสำหรับที่นี่นะอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างคันนี้ หนึ่ง คันนะครับสำหรับคันนี้เป็น Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ราคานะครับเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ รถสวยมากๆ บอดี้เดิมๆเลยนะครับ รับประกันคุณภาพเกรด A นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ รถมีประวัติศูนย์สามารถตรวจสอบเช็คได้หมดเลยนะครับสำหรับที่บริษัทเพชรยนต์เรานะครับ มาเดี๋ยวผมพาดูคันนี้กันหน่อยนะครับ ว่าจะมีรายละเอียดเป็นยังไงถูกใจลูกค้าท่านใดบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับคันนี้เนาะกระจังหน้าคันนี้นะครับอ่ะตัวโฉมก่อนนะครับ พูดถึงโฉมนะครับ โฉมคันนี้นะครับเป็นโฉมก่อนตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับที่จะเป็นโฉม Minor Change นะครับที่จะเป็นกระจังหน้าแบบ สอง เส้นคาดยาวนะครับ แต่คันนี้นะครับจะเป็นตัวก่อนเปลี่ยนโฉม Minor Change นะครับก็จะได้เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม สาม เส้นนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับมีโลโก้ Toyota นะครับอยู่ตรงกลางนะครับในส่วนของชุดโคมไฟนะครับได้เป็นหลอดไฟดวงใหญ่ๆนะครับเป็นไฟ multi-reflector นะครับด้านในเป็นสีดำตกแต่งสวยงามนะครับคันนี้ก็มีไฟนะครับ daytime running ให้ด้วยนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับก็สวยงามนะครับสำหรับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับกับราคาที่เราตั้งขายนะครับแล้วก็เป็นรถที่ใช้งานดีนะครับใช้งานกันยาวๆเลยนะครับมาดูในส่วนของคันนี้กันก่อนนะครับคันนี้นะครับมาดูในส่วนของล้อและยางนะครับล้อนะครับเป็นล้อแม็กปัดเงานะครับสีเทานะครับขอบสิบอ่าขอบสิบหกนะครับขอบสิบหกนะครับสำหรับคันนี้นะครับตัวยางนะครับเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับสัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ด เลยนะครับยางปลายปีนะครับบอกเลยว่าใช้กันอีกยาวๆนะครับสำหรับยางของรถคันนี้นะครับในส่วนของซุ้มล้อนะครับเดิมแท้แน่นอนรับประกันคุณภาพนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับสำหรับรถที่นี่นะรถสวยทุกคันนะครับบอดี้โครงสร้างเป๊ะแน่นอนนะครับ ในส่วนของกระจกหน่อยนะครับกระจกมองข้างคันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับสำหรับคันนี้เนาะ สำหรับคันนี้นะครับยังไม่มีฟิล์มมาให้นะฮะยังไม่มีฟิล์มมาให้นะครับมือจับนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับคาดด้วยขอบโครเมียมนะครับขนาดประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะครับเป็นโครเมียมคาดยาวก็เป็นดีไซน์ของตัวรถนะครับถือว่าสวยงามเลยทีเดียว นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาดูบอดี้ของรอบรถคันนี้กันก่อนนะครับว่าจะสวยงามนะครับน่าใช้งานนะครับดูทรงเป็นทรงสปอร์ตด้วยนะฮะแล้วก็ดูยังทันสมัยอยู่นะครับสำหรับโฉมคันนี้ มาดูในส่วนของชุดโคมไฟท้ายคันนี้กันหน่อยนะครับ ชุดโคมไฟท้ายนะครับเป็นชุดโคมไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับได้เป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟถอยนะครับ ตกแต่งอยู่ด้านในนะครับ ในส่วนของคิ้วฝากระโปรงนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ คงทนสวยงามนะครับ ดูทำให้หรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็มีไฟทับทิมให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็สามารถนะครับ เปิดฝาท้ายกระโปรงได้จากตัวรีโมทเลยนะครับ นี่ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับ มาดูในส่วนของห้องเก็บของคันนี้กันหน่อยนะครับ ห้องเก็บของสำหรับ Toyota Altis นะครับ ต้องบอกเลยว่ากว้างมากๆนะครับ กว้างมากนะครับ พร้อมใช้งานนะครับสำหรับตรงนี้นะ ห้องเก็บของนะครับ ด้านในเป็นพรมนะครับ ยังไม่มีถาดรองพลาสติกให้นะครับ แต่ใครสนใจบอกได้เลยนะครับ ในส่วนของชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับ เราจะมีให้นะครับในวันออกรถนะฮะ เราจะมีให้ในวันออกรถนะครับ เป็นยางอะไหล่แบบใหม่ๆเลยนะครับ แบบว่าไม่เคยแตะพื้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบอดี้คันนี้กันดีกว่านะครับ ในส่วนของบอดี้นะครับ อ่า ราย อ่า รอยซีลนะครับ รางมะพร้าวเดิมแท้จากโรงงานนะครับ จุดเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักนะครับ หรือว่าการทำสีมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รอยซีลทางมะพร้าวล่างด้านล่างนะครับ ก็รอยเดิมนะครับ เห็นกันจะจะชัดๆกันไปเลยนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ผมบอกเลยนะครับ คันนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับฝากระโปรงนะครับท้ายนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับ รอยซีลนะครับ ต่างๆนะครับ ดีมากนะครับ เล็บสาสามารถจิกเข้านะครับ รอยซีลเดิมแท้นะครับ อยู่ในสภาพที่ดีไม่อ่อนไม่แข็งจนเกินไปนะครับสำหรับคันนี้สวยมาก นะครับ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับ ก็มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะครับ พร้อมกับไล่ฝ้านะครับสำหรับคันนี้เนาะโอเคมาเดี๋ยวผมพาดูด้านในคันนี้กันต่อเลยนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับ คันนี้จะเป็นโทนสีดำตัดสีเบจนะครับ สวยงามนะครับ เป็นสไตล์ของ Toyota Altis ของเขาเลยนะฮะ มาดูในแผ่นประตูกันก่อนนะครับ เป็นโทนสีดำตัดสีเบจนะครับ ที่พักแขนเป็นหนังนะครับ เป็นหนังสีดำนะครับ กระจกปรับขึ้นลงออโต้นะครับ มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้นะครับ แล้วก็มือเปิดนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้ก็ Toyota Altis นะครับ ดีไซน์นะครับ ที่จับเปิด อ่า ที่มือจับเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นแบบ แนวทะแยงขึ้นนะครับ ก็จะไม่เหมือนใครนะครับ ก็ดูแปลกใหม่แล้วก็ดูน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของ อ่าตัวแผงประตูนะครับ ก็จะมีลำโพงด้านล่างหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ เป็นตัวเล็กอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้ดูคุ้มค่าคุ้มราคามากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับอัลติสนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านในกันต่อนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องหน่อยนะครับ อ่าเครื่องสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ไม่มีงอแงนะครับสำหรับ Toyota Altis ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆนะครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าบอดี้ช่วงล่างของเขานะครับ ดีแน่นอนนะครับ ไม่แพ้ของแบรนด์อื่นเลยนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ ทนมากนะครับ มีเครื่องที่ทนนะครับ แล้วก็ maintenance นะครับ สามารถไปได้ทุกที่ทั่วประเทศจริงๆนะครับอ่ะรายละเอียดหน่อยครับด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่ปรับพับอ่าปรับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ด้านข้างเป็นแอร์นะครับ ปรับขึ้นลงได้ปกตินะครับ ก็โทนนะครับด้านในนะครับ ตรงคอนโซลจะเป็นสีดำนะครับ ตัดสีเบจสวยงามนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับ เป็นแบบหนัง สาม ก้านนะครับ สามารถปรับเสียงลดเสียงเลือกเครื่องเล่นวิทยุได้จากตรงนี้เลยนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับ ในส่วนของเรือนไมล์คันนี้นะครับ ก็เรือนไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามร้อยแปดสิบเก้า โลนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามร้อยแปดสิบเก้า โลนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือนไมล์ที่เลยช่วง maintenance ใหญ่มาแล้วนะครับ ช่วงแสนห้าก็บอกเลยว่าลูกค้าขับได้อีกยาวๆนะครับ อะไรเพิ่งเปลี่ยนมานะฮะสำหรับคันนี้ก็น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวผมพาดูคอนโซลด้านในกันต่อเลยนะครับ มาดูในส่วนของโซนด้านในกันหน่อยนะครับ คอนโซลนะครับเป็นสีดำตัดสีเบจนะครับ สวยงามนะครับ ชุดเครื่องเล่นนะครับ เป็นวิทยุเดิมแท้จากโรงงานนะครับ สามารถเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี ได้จากตรงนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น หนึ่งจุดหก ตัว G ตัวท็อปนะครับ ตรงคอนโซลนะครับ ชุดเครื่องเล่นนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับลายคาร์บอนนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็สวยงามนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ ถ้าเป็นตัว E ธรรมดาตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ในส่วนของแอร์นะครับ เป็นแอร์อนาล็อกปรับมือนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นช่อง power outlet นะครับ ก็สามารถชาร์จไฟนะครับได้ หนึ่ง ช่องนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ซี วี ที แบบ เจ็ด สปีดนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ หัวเกียร์เป็นหนังนะครับแต่ตกแต่งฐานนะครับ เป็นสีดำเงาสวยงามนะครับสำหรับคันนี้นะ ถัดมานะครับจะเป็นที่วางแก้วนะครับ ก็ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมสวยงามนะครับ ดูน่าหลงไหลน่าใช้งานนะครับ แล้วก็มีที่พักแขนนะครับ เป็นหนังนะครับแบบสีเบจนะฮะ ก็ในส่วนของเบาะกันต่อเลยนะครับ เบาะคันนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีเดียวกันนะครับ คันนี้ก็น่าใช้นะครับ สภาพเบาะบอกเลยว่าสวยมากนะครับ ไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักรอยยับรอยย่นนะครับ รอยปุขาดฉีกขาดไม่มีนะครับ เบาะน่าใช้นะครับ เป็นเบาะใหม่ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวผมพาดูด้านหลังกันต่อเลย ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็พื้นที่ใช้สอยนะครับ บอกเลยว่ากว้างมากนะครับ กว้างมากนั่งสบายเบาะนั่งสบายเลยนะครับ นิ่มๆเลยนะครับ แล้วก็น่านอนมากนะฮะ ก็ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็มีที่เก็บของให้นะครับ ช่องเก็บของให้หนึ่งช่องนะครับ ตรงนี้แล้วก็เบาะนะครับ ด้านหลังเป็นเบาะสีเบจนะครับ เบาะหนังสีเบจแบบสามแถวนะครับ กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ นั่งอัดสามคนก็ยังไม่แออัดเท่าไหร่นะ ก็น่าใช้งานเลยนะครับ อีกเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับหนึ่งแบรนด์แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับ ที่น่าใช้งานมากนะครับสำหรับ Toyota Altis นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์กันต่อเลย อ่ะมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับได้เป็น Duo วี วี ที ไอ เรียบร้อยนะครับเป็นเครื่องยนต์แบบสี่สูบนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับเครื่องยนต์นะครับนิ่งสนิทนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะครับแห้งมากนะครับเครื่องยนต์แห้งนะครับจุดแต้มสีต่างๆนะครับจากโรงงานยังอยู่ครบ ทุกจุดนะครับแบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับคันนี้มี เอ บี เอส ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะครับที่น่าใช้งานนะครับตัวน็อตฝากระโปรงไม่มีร่องรอยของการขยับเลยนะครับน็อตแก้มขวานะครับแก้มซ้ายนะครับจุดเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับไม่มีร่องรอยของการขยับเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าบอดี้รถคันนี้สวยมากนะครับสวยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นคานซ้ายขวานะครับคานหน้านะครับเดิมหมดนะครับเม็ดอาร์ตนะครับเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าใช้งานนะครับใครที่หารถนะครับไว้ใช้งานสบายๆนะครับอ่าคันนี้นะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับในเรื่องของ maintenance นะครับค่าเข้าซ่อมศูนย์หรือว่าต่างๆนะครับสามารถไปได้ทุกที่ทั่วประเทศไทยเลยนะครับฝากระโปรงเดิมแท้นะครับจากโรงงานนะครับแผงฉนวนกันความร้อนนะครับอยู่ในสภาพที่ดีนะครับไม่มีรอยฉีกขาดรอยเหี่ยวรอยอ่าย้อยนะครับไม่มีนะครับกิฟต่างๆอยู่ครบชัดเจนนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบรอยซีลเดิมแท้จากโรงงานน่าใช้งานมากนะครับสำหรับคันนี้ <coughs> อ่ะย้ำอีกครั้งหน่อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับปี สองพันสิบหก นะครับราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือจะเข้ามาดูรถคันนี้นะครับตัวจริงตั้งอยู่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ